ไม่รักไม่ต้องแค่นี้
ไม่รักไม่ต้องแม่
ไม่รัก
สี่สิบยังแจ๋วนะ
สี่สิบก็ท้องได้
ดีใจมากดีใจแบบ หูดับ เพราะว่าเป็นสิบวันที่รอคอยก่อนหน้านั้นอีกสองเดือนก่อนหน้านั้นอีกหลายปีเราเคยสัมผัส ความผิดหวังไปแล้วอะ เราอยากเจอเสียงเฮ้ อะไรอย่างเงี้ยนิวอยากขอบคุณครูก้อยค่ะแล้วก็รู้สึกนิวจะมาถึงวันนี้ไม่ได้ถ้าหากว่านิวขาดคำแนะนำจากครูก้อย ถึงวันเก็บไข่แต่พอผสมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บได้มาห้าตัวปุ๊บไปคัดโครโมโซมรอประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะแจ้งว่าไม่ผ่านสักตัว
อืม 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 ไม่ผ่านเลย
มาถามตัวเองว่าท้อหรือยัง มันมีความท้อนะคะแต่ว่าถามว่าทำเต็มที่หรือยังยังแต่ตอนแรกก็คิดว่า
อืม อืม
คิดว่าไม่มีปัญหาไงแล้วก็ธรรมชาติก็ยังไม่มาสองปีค่ะ
อืมอืม อืม อืมฝังไปสองตัว
ก็ไม่ติด
ไม่ประสบความสำเร็จและไม่ประสบจากการฝังตัวอ่อนหนึ่งครั้ง
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีสัญญาณอะไรเลย
ก็งงมากว่ามีแบบนี้ด้วยเหรอ ตอนเด็กๆคือชอบร้องเพลงมาโดยตลอดร้องเล่นเต้นวาดรูปเขามีกิจกรรมอะไรนิวทำหมดเลย
และเส้นทางการเข้าวงการนะคะ
เขาก็ประกาศรับสมัครเราก็ไปแข่งประกวดเอ่อ The Star ค่ะใช่ค่ะ
คือรักในเส้นทางนี้กี่ปีที่อยู่ในเส้นทางของการที่จะเป็นนักร้อง
ก็ตั้งแต่มสาม สิบห้า สิบหก
เส้นทางที่จะเป็นนักร้องเนี่ยเท่ากับเส้นทางทำลูกเลยนะหกปีเหมือนกันเส้นทางการที่เรามาเป็นนักร้องกับเส้นทางการทำลูกมีลูก
ค่ะ ค่ะ
อะไรยากกว่า
นิวว่ามีลูกยากกว่าเส้นทางการร้องเพลงอ่ะมันขึ้นอยู่ที่ตัวตัวเราเองแต่การที่จะมีเบบีสักคนหนึ่งอ่ะก็ต้องไปพึ่งคนอื่นต้องมีสามีด้วยแล้วก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญหลายๆด้านถ้าถ้าเราไม่สามารถทำได้ตามธรรมชาติ
เราก็ต้องรู้ว่าเราต้องใช้เทคโนโลยีอะไร
จนพอมาเจอพุทธจุ๋ยก็เลยแบบพี่นิวรู้จักครูก้อยไหมคะรู้จักค่ะก็ติดตามเขาอยู่ค่ะแล้วเคยคุยไหมคะอ๋อไม่เคยคุยค่ะพี่นิวคุยเลยค่ะแต่ก่อนที่จะโทรอ่ะเราไปเจอพุทธที่งานแต่งงานของพี่ตู่พี่มาวินพุทธเขาก็
อืม ต้องหาจุ๋ยเอง อื ม อืม
เขาก็มาในงานแล้วเขาก็เห็นแววตาเขาพูดว่าผมเห็นแววตานี่ผมรู้สึกพี่นิวอยากจะมีเบบีแล้วแบบไม่ได้ใช่ไหมหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม อืมแล้วตอนนั้นน่ะจุ๋ยบอกว่าให้มาคุยกับครูก้อยจุ๋ยจุ๋ยเขาเป็นคนทักมาหาครูก้อยก่อนด้วยนะ ว่าครูก้อยนิวอ่ะเขาทักแม่ครูก้อยไปหรือยังเขาติดตามผลเขารักคุณเพราะเขารู้ว่ายังไงอ่ะคุณคุณควรจะได้ไง
นะ หลายเดือนนะ เราเองแหละที่กลัวที่จะตั้งคำถามหรือไม่รู้จะถามยังไงเพราะสามีบอกว่าทักครูก้อยตามที่จุ๋ยเขาแนะนำหรือยังซึ่งเราก็บอกว่าเออได้ไลน์มาแล้วแต่ยังไม่ได้ทักมันเป็นสิ่งเดียวที่แบบเหมือนเรามีกุญแจแล้วอะแต่เราไม่แบบไม่แหย่ไป
อืม อืม เออทำไมไม่แหย่
จริงๆตอนแรกที่เราทักไปแล้วครูก้อยก็บอกว่าขอข้อมูลนั่นนั่นนั่นแหละอันนั้นก็ช็อกอยู่ว่าแต่นิวคิดว่าทุกคนก็ต้องไม่รู้เราไม่รู้แหละเราต้องมาถาม
เขาอ่า อืม อืมแล้วก็สามีเป็นตัวกระตุ้น
ใช่เพราะว่าตอนแรกอะเราก็เราก็แอบน้อยใจว่าเธอไม่ได้ดูแลฉันฉันนี่แหละดูแลแล้วแต่เขาเป็นอีกหนึ่งแรงกระตุ้นให้เราถามตัวเองมากกว่าว่าดูแลตัวเองแล้วจริง
อืม จริงหรือ
เหรอ เราก็เลยทำปฏิบัติการไขกุญแจ
ไขกุญแจจะต้องบอกว่าคนที่เป็นคนถามอ่ะไม่ใช่คนนี้นะคะ คือสามีเขาเป็นคนเก็บข้อมูลหมดนะ ทำไมตอนนั้นเราถึงตัดสินใจว่าจะทำตามที่ครูก้อยบอก
เพราะเราไม่เคยทำมาก่อน
เหมือนเราไม่ได้เริ่มมากกว่า
ใช่เราก็รู้สึกว่ายังมีอะไรที่ที่เราไม่ได้ทำอีกตั้งเยอะถามตัวเองมากกว่าว่าดูแลตัวเองแล้วจริง
อืม ที่เรา อืม จริงหรืออืม
เหรอ ถ้าเราต้องทำก็คือทำให้มันเต็มที่ก่อน
อืม
เออมาถึงการแข่งขันครั้งยิ่งใหญ่นั่น่คือแข่งกับตัวเองก็เลยคิดว่าเราจะลงสนามอย่างแท้จริงละ
ใช อืม
เออจะเรียกว่าเป็นผู้มีบุตรยากได้ เรียกเลย
อืม
และเราต้องการคนที่จะมาช่วยเรา เราต้องเปิดใจเปิดประตูทุกบาน
อืม อืม
มันจะเฟลเราก็หารูรั่วต่อไปเงี้ยค่ะ
อืม ครูก้อยก็เริ่มต้นมาจาก
ค่ะ
ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะเอ่อจนกระทั่งเราผ่านมาเยอะอะไรที่เราไม่รู้แบ่งแล้วก็แชร์เอ่อให้กับคนอื่นๆอยากจะเก่งหรืออยากสำเร็จด้านไหนก็จะต้องคุยกับคนที่เขาสำเร็จด้านนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ ใช่แล้วครูก้อยก็ถามว่านิวได้บำรุงไหมคะผมไม่ได้บำรุงเลยโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเตรียมผนังมดลูกให้เป็นทุ่งลาเวนเดอร์โอ้โห
มดลูก <laughs> หลังจากที่เราคุยกันครั้งแรกเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเราไหม
เปลี่ยน attitude เปลี่ยนความคิดไปเลยคือได้แรงสนับสนุนจากทั้งสามีด้วยได้แรงจากครูก้อยด้วยได้แรงจากจุ๋ยจากพุทธด้วยเขาส่งมาให้เราขนาดนี้แล้วว่าถ้าเราต้องทำก็คือทำให้มันเต็มที่ก่อน
เพราะว่าเรามองว่าสิ่งที่ฉันคาดหวังผลลัพธ์ใหม่ในการกระทำเดิมสุดท้ายมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรที่เราเลยแต่ลองดู
ครูก้อยบอกว่าให้นิวปรับเรื่องโภชนาการและการนอนอ่ะนอนนอนสี่ทุ่ม
อืม
ถึงเวลานั้นเราก็ต้องบอกได้ค่ะเพราะว่าแค่การนอน
ได้อืม อืม
มันปรับทุกอย่าง
มันจะฮีลทุกอย่างโดยเฉพาะฮอร์โมนแล้วก็ในเรื่องของการอักเสบ
นิวตื่นหกโมงแล้วก็มีความแบบอยากตื่นอยากไปเจอแดด
อืม อืม
แล้วก็เดินกินน้ำหมูหักครูก้อยคือครูก้อยบอกให้ทำอะไรนิวทำหมดเลยเอาง่ายๆเลยนะกินน้ำเปล่าวันละแปดขวดแล้วก็กินผักกินปลากินโปรตีนใส่น้ำน้ำมันมะกอก
อืม น้ำมันมะกอ
ใส่ธัญพืชใส่งาดำอะไรเงี้ย
ก ใส่นมเป็นนมอัลมอนด์นมแพะโปรตีนเชค
สามทุ่มจะต้องเริ่มเริ่มกลับบ้านละสี่ทุ่มจริงๆหัวต้องถึงหมอนละมัน ร่างกายเราเป็นคนใหม่และเป็นคนที่พร้อมที่จะให้สิ่งใหม่ๆมาเกิดกับเรา รู้สึกดีตรงที่ว่าเรามีเหมือนแบบสมัยก่อนคือเราเหมือนเราโดดเดี่ยวเราอยู่คนเดียวเราคิดเองใช้ชีวิตเองอะตอนนี้เราเหมือนแบบมีมีคนคอยคุยกับเราตลอด
อืมอืม อืม
คอยเฝ้าสังเกตการณ์ให้เราตลอดมันมันมันรู้สึกอุ่นใจมากๆค่ะซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดในการที่เราจะเปลี่ยนก็คือเริ่มต้นที่ตัวเรานั่นก็คือวัตถุดิบที่เราจะเอาไปให้คุณหมอดีพอหรือยัง
ใช่ อืม อืม อ่าการขับถ่ายการนอนอาหาร
ค่ะ
การออกกำลังกาย ซึ่งมันก็จะทำให้ระบบอะไรต่างๆของเราดีหมด สถานที่ถูก
ค่ะ
โภชนาการถูก
ค่ะ
mindset ถูก สองถึงสาม เดือน ที่ครูก้อยบอกก็คือจบงาน
ค่ะ
แล้วก็ได้ตามคาดหวัง
ค่ะ
วันใส่ตัวอ่อน
ค่ะ
มั่นใจแค่ไหน
นอนเต็มอิ่ม
อืม
สบายไม่มีกังวลอะไรแล้วค่ะแล้วก็ไม่มีแบบฮอร์โมนอะไรไม่สวิงไม่เหวี่ยงไม่อะไรเลยรู้สึกชอบตัวเองในช่วงนั้นมากเพราะว่านอนก็เต็มอิ่มกินก็ดี
อืม อืมอืม อืม กำลังกายก็ออก
ค่ะ
จิตใจก็ไม่ว้าวุ่น
ดีใช่ค่ะคือให้คะแนนเลยบอกค่ะ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอบนี้แตกต่างจากรอบก่อนแน่นอน
ค่ะ ค่ะเรามาถูกทางแล้วเราวันนี้วันดีแล้วมันต้องสำเร็จเราก็เลือกที่จะนอนโรงแรมแล้วก็ตอนใส่คือใส่ง่ายมากคุณหมอชมมากเลยค่ะคือในวันนั้นคิดว่าน่าจะขอเจ็ดสิบ
ถูกทางแล้วอืม อืม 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 ก็เป็นอัตราปกติของการตั้งครรภ์ของการทำ อิกซี่
ค่ะ
ก็คือโอกาสติด
ใช่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แม้กระทั่งทุกอย่าง
ค่ะ
perfect แล้วนะ หลังจาก
ค่ะ
ใส่ตัวอ่อน พอผลออกมา
ดีใจมากดีใจแบบหูดับเพราะว่าเป็นสิบวันที่รอคอยมันไม่ใช่แค่สิบวัน
อืม
ก่อนหน้านั้นอีกสองเดือนก่อนหน้านั้นอีกหลายปีเราเคยสัมผัสความผิดหวังไปแล้วอะเราอยากเจอเสียงเฮ้อะไรอย่างเงี้ยการประสบความสำเร็จก็คือการเตรียมตัวเตรียมใจ
ใช่ อีกหกปี อืม หนึ่งก็คือโภชนาการก็ต้องดี เทคโนโลยีก็ต้องถึง
ค่ะ อ่าค่ะ
ก็คือต้องไปคู่กัน
นิวก็เลยอยากจะบอกกับคนทางบ้านเหมือนกันว่าอย่าเพิ่งใจร้อนนิวก็เคยเป็นคนใจร้อนขอให้รออีกนิดนึงรอนะแม่ถ้าการรอแล้วมันแบบประสบความสำเร็จเราจะรู้สึกว่าการรอมันมีคุณค่ามากถ้าเรายังมีกำลังใจในการที่อยากจะมีเบบีเราไปหาข้อมูลนะคะเราไปเจอครูก้อยไปปรึกษาทานโภชนาการดีๆ
อืม มันคุ้ม อืม
นิวว่านี่คือ
Key to success
<laughs> นิวอยากขอบคุณครูก้อยค่ะแล้วก็รู้สึกนิวจะมาถึงวันนี้ไม่ได้ถ้าว่านิวขาดคำแนะนำจากครูก้อยมีวันนี้ก็ขอบคุณครูก้อยมากๆเลยค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ
การที่เราได้ปรับเปลี่ยนตัวเองนั่นคือสิ่งที่เขาสามารถมองเห็นว่าเราทุ่มเทให้กับอนาคตของพวกเราเขาจะรักเรามาก
อืม